เติมพลังความสุข เรียบง่าย ไม่คาดหวัง ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะ ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องแบกอะไรไว้ เท่านี้เราก็มีความสุขแล้ว จริงๆแล้วคนเรา เพียงแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว แต่เราก็กลับรู้สึกว่า สุดท้ายแล้ว มันก็สุขได้เพียงแค่สักพักเดียวนะครับ ต่างคนก็ต่างวิ่งหาเงิน คิดว่านี่คือความสุข แต่พอเราได้มันมาจริงๆแล้วนะครับ มันก็มีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว สุดท้ายแล้วทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราลองไม่มีเงิน แล้วเรามีความสุข ถ้าเป็นไปได้ ผมว่ามันก็ดีนะ บางทีเห็นหลายคนนะครับ พูดกันนะบอกว่า จริงๆเราไม่ต้องร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ บางทีเห็นผัวเมียนะครับ แล้วก็ลูกเต้าอีกนะครับ ใช้รถพ่วงข้างนะครับ ไปหาผักหาปลามาทำกับข้าวกินกัน ใช้ชีวิตเพียงแต่ละวันนะครับ เห็นรอยยิ้มของพวกเขาเหล่านั้นนะเรากลับมีความสุข มันน่าประหลาดใจดีเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ในแต่ละวัน เป็นเพราะเราแบกความเหนื่อย ความทุกข์ เรากำลังวิ่งหาในสิ่งที่ไม่ได้ใช้ แต่บอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยเรามีความจำเป็นต้องใช้มันนะครับ มันก็เหมือนว่าเราวิ่งหาความทุกข์ แล้วก็นำความทุกข์นั้นมาแบกไว้ เพราะนี่แหละคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ จริงๆแล้วชีวิตเราอย่าไปยึดติดอดีตนะครับ หลายคนก็เคยผิดพลาดในอดีตนะครับ ก็คิดเกิดความทุกข์ คิดว่าทำไมเราไม่น่าทำแบบนั้นแบบนี้เลย ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ ตัวผมเองก็เคยผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวในชีวิตมาเหมือนกัน นะครับผมว่าไม่มีมนุษย์คนไหน นะครับ ที่ไม่เคยล้มเหลวไม่เคยผิดพลาดในชีวิตนะครับ แต่เมื่อเราผิดพลาดแล้วเราก็กลับมาแก้ไขมัน นะครับทำวันนี้มันดีที่สุดครับ เพราะว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้วันนี้เราต้องทำให้มันดีที่สุดเรารู้แล้วว่าในอดีตเราไม่ดีเราแก้ไขไม่ได้ ทำให้มันดีครับวันนี้ แล้วก็ ทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุด อยู่ในความเป็นจริง อยู่แบบเรียบง่าย แล้วก็ไม่คาดหวัง อยู่กับความสุขที่อยู่รอบข้างเรา บางครั้ง การที่เราไม่มีสังคมเยอะ มันก็ทำให้เราสบายใจดีนะผมว่า ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องรับรู้เรื่องราว ของผู้คน ผมว่ามันก็รู้สึกสงบ ร่มเย็นดีนะ ในวันที่เราเจอปัญหาแบบหนักอึ้งที่สุดในชีวิต นอกจากเรา จะได้ค้นพบ ตัวตนของเราเองแล้ว ในมุมที่เข้มแข็งขึ้น เรายังจะเจอมิตรภาพที่ซ่อนอยู่กับ ผู้คนรอบข้าง ที่เราไม่เคยรู้จักเลย บางทีมันก็เป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต แบบไม่คาดหวัง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และวันพรุ่งนี้ ของพวกเราก็จะดีขึ้นมาเอง จำไว้นะครับ สู้ๆครับ